ดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกกอกนะคะ เอา หัวอาหารปลามาส่งเมื่อวานนี้ อ่ารถเข้าไปส่งที่บ้านแล้วก็เลยเอาเข้ามาส่งบ้านลุงเต่าวันนี้มาแต่เช้า ไปเราไปดูไข่เจียว อยู่ไหนลูก ซัน ไข่เจียวอยู่ไหน โอ้ ไข่เจียว ออกอีกบอกมื้อเช้านี่นะ ไปอีกใช่ไหม เออมันออกตรงไหน
ออกอีกแล้วครับ
ไม่ได้ไปบ่ไม่ได้ไปบ่
ไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไป
อยู่เนี่ยเล่น
เล่นอยู่แถวนี้อ๋อไม่ได้ไป <laughs> วันนี้เขาเอาไม้มาส่งไหม
เมื่อวาน ลุงเสริมเอามาเอามาส่ง
เอามาส่งเยอะมา
แต่ของยาชี
ยังเขาจะตัดวันนี้
ใช่
แต่วันนี้เขาจะมาส่งตอนเย็น อ่านั่นแหละบอกเขาแล้ว เขาบอกเขารู้อยู่ว่าหน้านาตาเสริมนั่นแหละใกล้นาตาเสริมติดกับนาตาเสริม เขาก็เลยบอกนั่นแหละโอเคเขาจะมาส่ง
เพราะว่า
อ๋อมีอันนี้ใหม่แล้วนี่
เมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานผม
<laughs> เออ
เมื่อวานผม ที่ออกตอนเช้า
อ๋อ
ผมก็เลยให้ลุงสมชาย เดินดูรอบนี้กันเลยไปมัด
อ๋อ
มัดไว้ก่อน โอ้มัน ดันจนตะแกรงมันขึ้นจนแบบว่าเกือบถึงเข่าโอ้โห
อ่า
ออกไปนู่นเดินไปนู่นกันต้องไปตามเมื่อเช้า
ไปตามนู่นเลย
เมื่อวานไปถึงนู่น
ตัวตัวนู้นมันเป็นตัวผู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันต้องไปหามันไปหาตัวผู้
เหมือน
แต่มันก็ลงแล้วนะ
เหมือนลุงเขาบอกว่าตรงนู้นน่ะ
มันเป็นเพื่อนกันกับตรงนี้ตัวนี้
อ๋อ
มันเป็นเพื่อนกันมันแยกออกจากกัน
ครับ
อ๋อ ซื้อมาให้เพิ่มแล้วสองอัน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันลงแล้วนะเนี่ยมันลงแล้วแต่มันก็ไปอยู่เนาะ แต่มันก็ยังไปอยู่ ไข่เจียว
เหมือนไป เหมือน
มันอยากไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนหมอ
เหมือนเคยเคยเหมือนมีทางออกครับ
แล้วก็เลยอยากไป กิ๊บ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 
พอมีทางออกปั๊บก็
ไปแล้วใช่ไหม
ก็ไปเลย
มามา
เมื่อวานให้ลุงเขาไปมัดให้ครับ
เอาลุงสมชายไปมัดให้แล้ว
ใช่มัดมัดไว้ก่อน
อ๋อ
ก็เลย น่าจะออกไม่ได้ เมื่อเช้า
อ๋อ
แต่ก็คงน่าจะเดินไปหาทางออกแล้วแต่น่าจะออกไม่ได้ก็เลยเลาะเล่นอยู่แถวนี้
เลาะเล่นเมื่อเช้านี่เหรอเออ เมื่อเช้าไปเลาะเล่นแต่ไม่มีทางออกใช่ไหมไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว เจ้านี่เนาะอยากไปเล่นกับเพื่อน ว่าตัวนั้นนะมันมันมันรุ่นเดียวกันกับไอ้ไอ้ไอ้สองตัวนี้เขาบอกนะ แล้วเขาขอไปเลี้ยง แล้วก็เลยเห็นเพื่อนไข่เจียวนำทัพเลยบอก โอ้ดูดูดูไม่ให้ใครกินด้วยมามามา มามา ตัวตึง ตัวตึง แล้วแล้วลูกนั้นเรามาใส่หัวอาหารปลาบ่ เขาเอามาเอามาใส่หัวอาหารปลาบ่อันลูกนั้นนะ ไป โอมังกรนะ
เมื่อวานเขาโทรหาผม ผมก็บอกว่าอยู่อยู่เดือนนี้เขาไม่เคยเข้ามาเขาเคยไปส่งแต่บ้านย่าเขา
อ๋อ อ๋
ผมก็เลยเอางั้นเอาลงนั่นก็ได้
อ
เขาเคยส่งเดือนนั่นผมบอกผมเนี่ยตอนที่ผมอยู่ที่นี่
อ่า อ๋อ
ผมไม่เคยเข้ามา
อ๋อนี่แหละเขาในหน้าเมื่อวานเนี่ยเขาถามย่า บ้านย่าอาชีอยู่ไหนบ้านย่าอาชีอยู่ไหนเขาก็เลยเขาก็เลยไปส่งที่บ้าน
เขาเคยไปส่งแต่ตรงนี้
อ่าไม่เป็นไร
ผมบอก เอางั้นลงตรงนั้นก็ได้
ไม่เป็นไรเราเอามาเอาเข้ามาให้ได้อยู่
ครับ
มันได้อยู่เดี๋ยวย่าเอามาแล้ว
ครับ
มันไม่ได้หนักแล้วแล้วไปไปซื้อโอ่งมังกรที่ไหน
ร้าน ต้นไม้ตรงทางไปคำตะกร้าครับ
อ๋อ
จะมีร้านร้านหนึ่ง
อ๋อ
แม่เขาชอบซื้อต้นไม้กัน
อ๋อ
ก็เลยไป ไปซื้อมา
ไปดู แพงเนาะ พันสาม
พัน ร้อย
พันหนึ่งร้อยบ่
พันร้อย เขาบอกว่าตอนแม่ซื้อ โอ่ง โอ่งนี้
อืม
เขาซื้อมาพันหนึ่งหรือเท่าไหร่โอ่งนี้หรือโอ่งนี้ไม่รู้นะเขาซื้อมา
อืม แต่ว่ามันแต่ว่ามันก็คงทน อยู่ได้ตลอด
เขาไม่เอามาใส่อาหารปลาไปก็ลืมถามที่ร้านเขาว่ามีฝาไหม
ฝาไม่มีอยากได้ให้อยากอยากให้ไปนะซื้อฝามาครอบสองอันนี่แหละ
ครับ
เวลาฝนตกมันจะไม่มันจะไม่เข้าอันนี้น่ะ
ไปว่า
ถ้าฝนตกแล้วมันมันน้ำมันเข้า
น่าจะต้องซื้อเป็นถาดไปว่า
มันมันต้อง มันต้อง ใช่
ถาดแบบเนี้ย
ถาดแบบนี้เออถาดแบบนั้นก็ได้แต่ให้มันใหญ่
ใช่ไปว่าน่าจะเพราะว่าฝาโอ่งแบบนี้
อันนี้มัน
ไม่เห็นเขา
ไม่เห็นเขาขายแล้วเนาะอ่าแต่ถ้าไม่เป็นไรถ้านั้นก็ซื้อถาดเอาก็ได้ถาดสีขาวแบบนั้นแหละ
ขาย ได้ แต่ไม่รู้เมื่อก่อนเขาใช้ฝาอะไรปิดโอ่งกัน
มันเป็นฝาเขาทำมาขายกับอันนี้แหละ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวลองขับไปถามเขา
ก็ไม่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 ได้ก็ไม่เป็นไรเอาเอาซื้อถาดแบบนั้นแหละแต่ให้มันใหญ่
ได้
แล้วก็เอามากุบไว้ มันจะน้ำไม่เข้า ตัวตึง ตัวตึงนี่เก่งมากเลยสองตัวสามตัวนี่เก่งมากไม่ให้ใครเข้ามาเลยนะนี่ ไม่ให้แย่งเลยนะแค่ไข่เจียวเนี่ยคือแย่ง เวลาเป็ดจะเข้ามาเนี่ยกินไม่ได้ถ้าเขาอยู่นี่ <laughs> ตัวตึง
นี่ก็มีลูกเป็ดเทศทอดอีกเจ็ดตัว
ที่ไหน เหรอมันออกอีกแล้วเหรออ๋อนั่นไง อ๋อมัน
นี่เลยครับ
มันไปได้อยู่ที่ป่าเนาะ
อยู่ในป่ากัน
อ๋อ
น่าจะเป็ดเทศ
อ๋อเป็ดเทพ เจ็ดตัว เมื่อวานลุงเสือก็ได้ตรงนั้นน่ะเจ็ดลูก ฝากไข่ เมื่อวานก็ปลูกมะละกอนะคะสดชื่นขึ้นแล้วเพราะรดน้ำ รดน้ำเขาด้วย แต่เราก็ต้องหาไม้มานี้ก่อนให้เขาตัดไม้มาก่อนมันเหลือแล้วค่อยเอามาครอบไว้ นี่ก็ได้แค่นี้ก่อน โอ้ไข่ด้วยกันแล้วนี่ เข้ามาไข่ด้วยกัน แล้วหางรังนี้ไม่เข้ามาเลยถ้าไข่ก็ไข่ด้วยกัน มีกระท่อมอยู่สาม <laughs> เราต้องซื้อคุคุคุ กระถางมาดูเป็ด ไข่เจียวยังไม่อิ่มยังเข้ากินไม่ได้ เดี๋ยวไปดู ไม้นะคะที่ เขาเอามาทำ เอาอาหารมาแล้ว เอาไม้หมดแล้ว ไม้หมดแล้วไม้ไม่มีแล้ว ดูไข่เจียวเพิ่งปลูก ปลูกไปไข่เจียวก็มากัด ไข่เจียวก็ตัดไป ยอดมันแล้ว จะได้โตไหมนี่กล้วย ไข่เจียวลองทุกต้นเลย โอ้อันนี้ต้นมะกอกน้ำเป็นลูกแล้ว ปลูกกับภาษานะคะน้องซันเป็น คนขนมาให้ ต้นกล้วยแล้วก็แนวไปฝั่งถึงนู้นต้น ทุเรียน สะลุงเสือบอกว่าฝนตกปลาก็จะกระโดดออกตรงนี้ ไป แล้วก็ข้ามตรงนี้แล้วก็ข้ามไปนาข้าวเขาแล้วก็ลงไปนู่น สระตรงนี้จะไม่อยู่ถ้าไม่เอาอะไรมา นี่ไว้ แต่ไม่เป็นไรเนาะให้มันไปปลดปล่อย อันนี้ก็เป็นทุ่งนา ของชาวบ้านจำปาดงนะคะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวปลูกให้มันในนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ย โอ้ ทำความสะอาดเรียบร้อย น้องซันทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ไงดิน ที่ใส่ต้นไม้ ปลา ปลาอู้มารอ มารอแล้ว คือปลานี่คือมารอกินแล้วนะคะ มันจะรู้รู้เลยว่าที่ตรงไหนจะได้กิน เดี๋ยวน้องซันก็ให้อาหาร เอาน้ำตรงนี้ทำไมไม่ออกละสะ ปิดไว้ก่อนบ่ อ๋อ มันล้น อ๋ออ๋อมันมันล้น มันเอาจาก มันเอาจากนู่นมานี่บ่ อ๋อบูดตรงนี้
ใช่เวลาบ่อนี้มันเยอะเงี้ยบ่อนี้มันน้อย
อ๋อ
แม่บอกว่าบ่อเนี้ยชอบ ชอบล้นไม่รู้ว่ามัน ซึมไปบ่อนู้นหรือเปล่า เขาก็เลยดูดจากบ่อนู้นมานี่
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เลยให้ปิดไว้ก่อน
ใช่
อ๋อ
เพราะมันปิดตอนแรก อันนี้ลงลงไปหน่อยนึงแล้ว
อ๋อ มันปิดแล้วมันลงไปแล้วนั่นน่ะ
ใช่ลงลงมาหน่อยนึงแล้ว
อ่า ลงไปหน่อยหนึ่งแล้ว ถ้ามันปิดแล้วมันจะ มันมันมันจะน้ำมันจะลดลง ป้านวลบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาเล่นด้วย สัก ไปอยู่หลายวันไหม เขาให้
น่าจะอีกน่าจะหลายวันอยู่ครับ
นั่นแหละ
เพราะว่าน่าจะต้องเอารั้วให้เสร็จ
ใช่ใช่
ครับ
น้องชันปิดเทอมแล้วเนาะอยู่ได้หลายวันอยู่
ปิดเทอมแล้ว เปิดยี่สิบแปดยี่สิบแปดเดือนนี้ครับ
อ๋อ
แต่ น่าจะอยู่อีกนานแต่ไม่รู้ว่า เหลือกิน ไป
<laughs> พอดีเขาไปบอกเขาเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็ตัดให้อยู่แต่ก็ส่งเราเป็นตอนเย็นแหละเพิ่งเขาเขาจะเข้ามาส่งแต่ตัวนี้ไม่มีไม้แล้ว ไม่มีไม้แล้วแล้ว
ลุงเสริมมาส่งไปเอาไปลงไว้ตรงนู้น
ไหนเอาแล้วบอได้แล้วบออ๋อได้อยู่เนาะ
ไปลงไว้มุมมุมนู้นนะเพราะเดี๋ยววันนี้จะให้ลุงสมชายไล่ทำ
อ๋อให้ลุงสมชายไล่ทำลุงสมชายยังไม่มา
ใช่ครับ
<laughs> แต่ลุงอันนี้มาแล้ว
ลุงมาแล้ว
<laughs> อ่าเดี๋ยวย่ากลับไปวันนี้ย่า พรุ่งนี้เราค่อยเข้ามา
ได้ครับ
วันนี้จะกลับกกอกแล้วก็ไปทำโทรศัพท์ด้วยมันโทรไม่ได้
อืมได้
ไม่รู้มันเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไป